จ้าพี่นัทหนูรบกวนสอบถามนิดนึงอะค่ะจริงๆพอดีหนูมีนัดวันอาทิตย์เนี้ยแต่ว่าคือก่อนหน้าเนี้ยเขานัดหนูวันอาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าเขา
ค่ะ
cancel เนาะคือเจ้าเนี้ยเหมือนเขาแบบเขามีบอกว่าเขาอะโพสต์มาประมาณแบบ เป็นปีแล้วอะค่ะแต่ยังขายไม่ได้เพราะว่าแบบเหมือนเขาใช้นายหน้าแบบเหมือนแบบสัญญาเปิดเนาะอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยหนูก็เลยแบบหนูไม่หนูหนูไม่ได้แบบว่าก็คือแบบพูดกับเขาแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าเป็นสัญญาปิดหรือสัญญาเปิดอะนะคะ เสร็จเรียบร้อยหนูแค่สงสัยว่าสมมติว่าของเขาอะค่ะที่ของเขาอะมันเป็นบ้านแบบเป็นทาวน์เฮาส์หัวมุมอะค่ะคือหารเฉลี่ยต่อต่อตารางเมตรอะคือเขาก็อยู่ในไทป์เออะค่ะแต่ว่าแต่ว่าประเด็นอะคือสมมุติว่าบ้านบ้านที่มันไม่ใช่หัวมุมอะค่ะเขาขายอยู่ที่ที่ราคาที่ขายได้อะค่ะอยู่สองล้านห้าสองล้านเจ็ดสองล้านแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าราคาของเขาอะมันอยู่ที่สามล้านสามอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันเนี้ยมันแล้วหัวมุมก็จริงแต่ว่าหัวมุมของเขาอ่ะมันเพิ่มมาประมาณแบบแปด
อืม
แปดตารางตารางวาเองอะค่ะอันเนี้ยคือมันจะเกี่ยวข้องกับ
อืม
ราคาด้วยไหมคะที่ทำให้เขายังขายไม่ได้หรือยังไงอะค่ะ
ก็ได้ทั้งสองอันค่ะ เอ่อของเขาขายอยู่สามเท่าไหร่นะ
อืม สามล้านสามค่ะ
สามล้านเท่าไหร่นะ สามล้านสาม
สามล้านสามค่ะ ค่ะ
อ่า ขึ้นขึ้นอยู่กับการตกแต่งด้วยที่เขาขายราคานี้
ใช่ค่ะแต่คือสภาพบ้านก็ที่เขาถ่ายรูปมาให้หนูดูส่งทางไลน์อะค่ะก็ก็บ้านก็ยังดูแบบดูโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบ้านโครงการเนี้ยมันประมาณเจ็ดแปดปีแล้วอะค่ะ
อืม เจ็ดแปดปีนี้ถือว่ายังยังไม่ไม่ไม่ทรุดโทรมค่ะ
อืมค่ะ
บ้านเจ็ดแปดปีก็ลองไปดูไปดูตัวบ้านเขาจริงๆว่ามันเป็นยังไงต้องเข้าไปดูในโครงการเลย
แต่ว่า ค่ะ
อ่าเวลาตรงเนี้ยเขาเรียกว่าการสำรวจ ทรัพย์
อ๋อหนูหนูไป
เราจะต้องเข้าสำรวจ
หนูไปดูโครงการมาแล้วค่ะเพราะว่าพอดีเป็นเป็นแบบอยู่เป็นเป็นโครงการของบ้านเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เข้าไปดูโครงการแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โครงการก็ก็ยังดูโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่แปลกใจว่าทำไมมันถึงขายไม่ได้หรือว่าหนูคำนวณคือจริงๆแล้วหนูไม่แน่ใจว่าเวลาเขาดูตารางตารางเมตรอะคือโอเคตารางเมตรหารมันไทยเอก็จริงแต่ว่าราคาตั้งมันเกี่ยวกับราคาตั้งที่เขาตั้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นที่ดินต้องแยกออกกับตัวอาคารค่ะ เราลองบวกที่ดินมาว่ามันจะอยู่ตารางเมตรอ่าตารางวาละเท่าไหร่
ที่ดิน อันเนี้ยพอหารเฉลี่ยต่อ
ดูคะว่าถ้า
ค่ะ
ถ้าราคาเขา เราเอา สามล้านสามตั้ง
ค่ะ
ลบ อาตีซะเขาขายกันที่ขายได้สองล้านห้าถึงสองล้านแปดพี่ให้อยู่ที่ สองล้านหกห้า ลบ
ค่ะ
สองหกห้า อ่ะ ก็จะเหลืออยู่ หกแสนแปดสามหกแปดสามค่ะ
ค่ะ
เหลืออยู่หกแปดสามหารด้วยแปดตารางวาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
หารด้วยแปดเท่ากับเพราะฉะนั้นตารางวาละแปดหมื่นห้า
อืม
ที่เหลือเป็นที่ดินตารางวาละแปดหมื่นห้าเราลองดูซิ ว่าแปดหมื่นห้ากับลองลองดูที่โครงการนั้นซิว่ามันโอเคไหม
มันมันดูยังไงคะพอดีหนูไม่เข้าใจ
อ๋อมันต้องดูทำเลนะคะต้องดูว่าแถวนั้นเนี่ยอย่างแปดหมื่นห้าเนี่ยถ้าพี่มองดูแปดหมื่นห้ามันอยู่พัฒนาการมันก็โอเคไง
อันนี้มันอยู่ตรง
เออถ้าแปดหมื่นห้าบางบัวทองเนี่ยแล้วเข้าซอยไปเยอะๆมันก็ไม่โอเคไง
อันนี้ อืมอันนี้มันอยู่มันอยู่เออมันชื่อหมู่บ้านบ้านกลางเมืองอ่อนนุชวงแหวนนะคะมันอยู่ตรง
ใช่ไหม
เลยไปจะไปทางลาดกระบังแต่
อ่า
ยังไม่ถึงลาดกระบังประมาณนั้นนะคะแต่ว่ามันมีโรบินสันตั้งอยู่เพิ่งมาเปิด
อ่า อ่า โอ เคบ้านเมืองราคาต่อตารางเมตรเขาก็จะประมาณนี้ ประมาณอยู่ที่หกหมื่นถึงแปดหมื่นอะไรอยู่ประมาณนี้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้แปลก
ค่ะ อ๋อ
อ่ามันก็ไม่ได้แปลกแต่คิดว่ามันก็น่าจะยืดหยุ่นได้
อ๋อ
อ่า
อืมอืม
ลองเข้าไปคุยก่อนว่ามันเกิดจากอะไร
แล้ว ได้ค่ะแล้วพี่นัทครับเอ่อเมื่อวันอาทิตย์อะค่ะหนูก็ไปหมู่บ้านนี้อีกเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นแบบคือเขาขายเป็นแบบสี่ชั้นเนาะเอ้ยสามชั้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาเหมือนแบบซื้อคือเจ้าของอะค่ะเขาซื้อเหมือน
อืม
ซื้อซื้อกรมมากรมบังคับคดีมาซื้อมาประมาณปีหนึ่งละแต่สภาพภายนอกเนี่ยคือแบบโทรมมากๆค่ะแต่เขาก็บอกว่าข้างในอะของเขาไม่โทรมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาเพิ่งประกาศ
อืม
หนูก็เลยแบบมันถ้าเกิดแบบหนูเอามาอย่างเงี้ยหนูก็กลัวว่ามันจะขายไม่ได้หรือเปล่าว่าข้างนอกมันโทรมมากคือข้างนอกคือตัวบ้านไม่ได้ทรุดแต่พื้นทรุดหมดเลยอะค่ะรอบรอบหนูก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจว่าหนูจะทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาขายต่อตารางเมตรคือจริงๆขายขายถูกนะคะขายอยู่ที่ประมาณสี่ล้านเอ่อสี่คือเท่าที่ดูคือสี่ล้านหกถ้าเทียบไปเขาก็คือไทยเออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเขาขายคน อื่นเขาขายกันเท่าไหร่คะ
คือถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างปกติคือถ้าเกิดของเขาอะด้วยความที่ของเขามันเป็นบ้านหัวออกทาวน์เฮาส์หัวมุมเนาะก็คือของคนอื่นอะมาประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบตารางวาใช่ไหมคะแต่ของเขาอะสามสิบจุดเจ็ด
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยบ้านหลังอื่นอะเขาขายอยู่ที่ประมาณสามล้านใส่สี่ล้านประมาณเนี้ยถ้าเกิดประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดตารางวาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมแต่คือหนูก็ไม่มั่นใจว่าแบบมันมันมันเพราะว่ามันมันหัวมุมก็จริงตารางเมตรแต่ว่าแบบมันด้วยความที่เขาไม่ได้อยู่มั้งมันก็เลยแบบคือแต่ในบ้านนะไม่ได้โทรมนะคะไม่ได้ทรุดแต่ทรุดรอบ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 ๆบ้านเลยอะ
อืม รอบๆนี่คือตรงไหน
ตรงพื้นรถ พื้นรถแล้วก็ที่จอดรถค่ะแล้วก็ไอ้สวนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันไม่ได้เป็นสวนมันเหมือนเป็นแบบต้นไม้ขึ้นเยอะๆเลยอะค่ะ
ที่จอดรถ อ่า ที่ต้นไม้ขึ้นเยอะๆ ลองดูว่า ในค่าซ่อมแซมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
หนูไม่แน่ใจ
หรือถ้าเขาจ่าย ถ้าเขาจ่ายสี่ล้านหกเลย ถ้าผู้ซื้อซื้อสี่ล้านหกแล้วได้พื้นที่ปกติเขาโอเคไหมล่ะ
อืมก็คือแบบเหมือน
มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวบ้านใช่ไหมคะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวบ้านค่ะตัวบ้านโอเคมาก
อ่าโอเค มันเฉพาะพื้น แล้วถ้าเขาคนซื้อซื้อสี่ล้านหกแล้วได้พื้นที่ปกติเขาเอาไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
คิดว่า
คือตอนแรกอะตอนแรกที่หนูคุยนะคะ
คิดว่าเขาซื้อไหม คนซื้อ
หนูคิดว่าเขาซื้อ
อ่ะ ก็แค่นั้นเอง เพราะสี่ล้านหกเขาให้ต่อรองไหมล่ะ
คือตอนแรกอะค่ะที่คุยคุยกันอะ
เขาให้ต่อรองไหม
เหมือนเขาไม่ได้ให้ต่อรองอะค่ะเพราะว่าเขาซื้อกรมบังคับคดีเขาบอกว่าเขาซื้อมาสามล้านแปดแล้วเขาก็ซ่อมอีก
แล้วก็เลย
รวมเบ็ดเสร็จก็
อ่า
ก็เลยแบบเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาขายแล้วเขาไม่ได้อะไรเขาก็ไม่รู้จะขายทำไม
อ่า อ่า เพราะฉะนั้น
อืม
เรายังไม่ต้องสนใจ เรา
ค่ะ
ยังไม่ต้องสนใจเขาขายไม่ขายอะไรเนี่ย เรายังไม่รู้ เรายังไม่ต้องไปสนใจ อันดับแรกเลย เราลองดูว่าถ้าสี่ล้านหกอ่ะ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากการมโน ใช่ไม่ใช่ มันอยู่ที่ความคิด มันไม่ใช่ความจริง ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
เออ มันก็คือความคิด ความจริงคือ เวลาที่เราคุยกับเขา เรามีลูกค้าไปแล้วเราต่อรองได้ไม่ได้
อื
หรือเราอาจจะแยบไปว่าพี่ถ้าเกิดว่าขายสี่ล้านหกเนี่ย
ม
แล้วให้พี่ทำพื้นด้วยเนี่ย โอกาสมันเป็นไปได้ไหม
อืม
ใช่ไม่ใช่
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเราคิดไงแต่เราไม่พูดไง ถูกปะ
อืม
แล้วเราก็คิดจะเอายังไงดีจะเอายังไงดี แต่เราไม่ยอมที่จะคุยกับเขาอะว่าพี่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้ดีไหม
คือหนูว่าหนูว่ามีถามเพราะว่าแบบ
เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวเราเอาการขายเป็นศูนย์กลาง หรือเราเอาความรู้สึกเป็นศูนย์กลาง
อืม
ลองมองซิถ้าเราหลังเนี่ยเราจะขายให้มันได้เลยเราจะทำยังไง
ก็ต้อง
เออ
ต้องทำให้มันแบบโอเคกว่านี้ป่ะคะเพราะว่าแบบ
เออ มัน มันต้องคุยกันใช่ป่ะ
อืม
เออ แล้วคุยหรือยัง
คือคือหนูบอกว่าถ้าเกิดไอเนี่ยเหมือนแบบ
คุยคุยหรือยังหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้เราคุยกับเขาหรือยัง
หนูหนูคุยหนูหนูคุยหนูคุยเห็นคุยคุยกับเขาแต่เขาบอกว่าเหมือนแบบ
แล้วเขาพูดว่า คุยกับเขาว่า
เขาหนูบอกว่าเนี่ยจริงๆถ้าเกิดสมมติว่าบ้านหลังเนี้ยตัวบ้านอะสภาพดีมากเลยนะคะแต่ว่าแบบเหมือนข้างนอกมันอาจจะมีทรุดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าหนูว่าถ้าเกิดข้างนอกไม่ไม่ทรุดนะหนูว่ามันน่าจะโอเคมากเลยแบบมันพี่หนูว่าถ้าเกิดพี่ทำอะมันควรจะทำตรงนี้เพิ่มนิดนึงดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆอะคือแบบเหมือนกับว่าคนขายแบบ
อืม อืม อืม
คือคนซื้ออะสามารถทำเองได้เพราะว่าจริงๆต้นทุนการซื้อต้นต้นทุนตรงเนี้ยมันไม่ได้แพงเขาเหมือนกับว่าจะให้ผู้ซื้อเป็นคน
โอเคแล้วอยากอยากทำไหมเอาสรุปอยากทำไหม
คือก็ก้ำกึ่งตอนนี้ก็คือแบบก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
ก็แค่ก็แค่ทำก็ไม่ทำเท่านั้นเองและอะไรที่ยังเสียดายอยู่
ก็เสียดายว่าหนูคิดผิดหรือเปล่าที่หนูยังไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่ะ ถ้าอ่ะถ้าถ้ากลัวอย่างนั้นแล้วทำไมเราไม่คิดให้ถูกล่ะ
อืม
เออมันจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันไปซ้ายหรือขวาในเมื่อหนูไม่เดินน่ะ
อืมอืมค่ะ
ใช่ป่ะ เออหนูก็แค่ลองทำมันก็แค่นั้นเองมันก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรหนูก็แค่ลองทำมันก็แค่นั้นเอง
อื
ใช่ป่ะ
ม ค่ะค่ะ
เออแค่หนูไม่เชื่อข้อมูลหนูไม่เชื่ออะไรแต่หนูก็อยู่ในความคิดไง เออ
อืมอืมอืม
ก็แค่ไม่ต้องคิดอะไรก็คิดว่าถ้าสี่ล้านหกเนี่ยในเมื่อเราเทียบกับตรงนี้ต่อให้ทำอีกสักแสนหนึ่งก็ยังคุ้มเราก็ทำมันก็แค่นั้นเอง
อืม อืมอืม อืม ค่ะค่ะได้ได้ค่ะ
อืม
โอเคเดี๋ยว
แล้วอะไรที่หนูไม่รู้หนูก็
คุยใหม่
ถามอย่างที่พี่บอกว่าแล้วค่าช่างที่ต้องปูพื้นเนี่ยมันตกเท่าไหร่หนูไม่รู้หนูไม่มีทางรู้หรอกพี่ก็ไม่รู้ถ้าพี่จะรู้พี่ต้องเอาช่างไปตี
ค่ะ ค่ะ
เออพี่ก็ไม่รู้พี่ต้องเอาช่างไปใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออก็แค่นั้นเองอะไรไม่รู้แล้วอะไรล่ะใครล่ะที่ตอบคำถามเราได้ก็คือช่าง เราก็ต้องเอาช่างไปถามช่างดูว่าถ้ามันทำแค่ตรงเนี้ยมันเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ ถามเขาเป็นตารางเมตรน่ะไม่ต้องให้เขามาดูก็ได้
อ
บอกเขาว่า
ื ม
ถ้าเราซ่อมเป็นตารางเมตรน่ะซ่อมทาง จอดรถจอดรถหรืออะไรตรงเนี้ยเป็นตารางเมตรกี่ตารางเมตรมันเป็นเงินเท่าไหร่ก็แค่นั้นเอง
ค่ะ อืม
หรือคิดตารางเมตรก็แค่นี้เอง
ค่ะ อ
เราก็เอามาคำนวณคร่าวๆ
ืม ค่ะ
เออ
อือฮึ โอเคค่ะค่ะ <chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ